สวัสดีครับพบกับผมPUOPEZนะครับวันนี้ผมจะพากันมาที่นิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับผมก็คือที่จังหวัด สระบุรีนะครับที่นี่ก็จะมีแพะเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเขื่อนให้เรากางเต็นท์นะครับทางลงมันก็จะหาทางลงยากนิดนึงนะครับ Let's go ที่นี่นะครับก็จะมีแพะเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไร <laughs> ก็จะมีเป็นที่ให้เรากางเต็นท์นะครับที่นี่เขาก็จะปล่อยแพะมาเป็นเวลาเป็นช่วงๆนะครับเป็นแพะของชาวบ้านเราก็สามารถให้อาหารได้นะครับแล้วก็จะมีแบบเขื่อนอยู่ฝั่งนี้นั่นแหละครับใช่ไหมลูก ที่นี่นะครับผมไม่มีเวลาปิดนะครับเปิด 24 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ที่นี่ก็จะมีหญ้านะครับผมให้แพะมากินนะครับโดยที่เราไม่ต้องซื้ออาหารให้เขาเลยนะครับก็คือจะมีหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนั่นแหละครับ เราก็มาตั้งแคมป์ได้นะครับกางเต็นท์ได้ทำอาหารได้นะครับแต่ช่วงนี้ก็จะอากาศร้อนนิดนึงนะครับเป็นช่วงเมษายนนะครับถ้าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวก็คือจะอากาศก็จะดีกว่านี้นะครับผมแต่อันนี้ก็มีลมแล้วนะครับอากาศก็เย็นพอสมควรนะครับแต่อาจจะทำให้ตัวเหนียวนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็รวมๆแล้วก็ดีนะครับหาทางลงยากนิดนึงนะครับก็ขับรถมาจากกรุงเทพก็ไม่ไกลใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงนะครับไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็คือมีแพะมีหญ้ามีน้ำมีแสงอาทิตย์ตะวันตกดินนะครับผมหันไปตรงนู้นนั่นคือตะวันตกดินที่เราพูดถึงนะครับผม จบแล้วครับ